สวัสดีทุกคนสบายดีไหมยินดีต้อนรับสู่ช่องข่าวบุรีรัมย์ของเราดูด้านล่างสำหรับข่าวเพิ่มเติมจากทีมที่ยอดเยี่ยมของเราบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหากคุณชอบข่าวสารฉันขอให้คุณกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อรับข่าวสารอยู่เสมอไปทำข่าวกันเถอะ ดุมบูยาซัดเบิ้ลช่วยบุรีรัมย์แชมป์ไทยลีกอุ่นเฉือนชนะคิชีเอสซีทีมจากฮ่องกง สามถึงสอง วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสิบหก ควันหลงเหมือนเคลื่อนเครื่องระหว่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกซีซั่นล่าสุดอุ่นเครื่องคิชีเอสซีทีมจากฮ่องกงที่สนามช้างอารีนาเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย นาทีที่ สิบสาม คิชีเอสซีขึ้นนำบุรีรัมย์ หนึ่งถึงศูนย์ จากจังหวะที่คลีตันได้บอลทางซ้ายก่อนจะจ่ายบอลเข้าเขตโทษให้จูเนียร์ได้หลุดเข้าไปยิงผ่านตัวศิวรักษ์เทศสูงเนินบอลเข้าประตูไป นาทีที่ ยี่สิบเก้า บุรีรัมย์ตีเสมอคิชีเอสซี หนึ่งถึงหนึ่ง จากจังหวะที่ธีราทรบุญมาทันได้บอลทางซ้ายจ่ายบอลขึ้นหน้าให้รามิลเชดาเยฟดึงบอลหลอกคู่แข่งก่อนจะพาบอลไปบริเวณด้านข้างกรอบเขตโทษเปิดบอลเข้าไปหน้าประตูลอนซาน่าดุมบูยาหม่งบอลย้อนทางเข้าประตูไปชนิดที่ว่าเปาโลเซซ่านายด่านคิชีเอสซีได้แต่ยืนมอง นาทีที่ สี่สิบห้า สาม บุรีรัมย์ขึ้นนำ สองถึงหนึ่ง จากจังหวะที่ธีราทรบุญมาทันเปิดเตะมุมทางซ้ายเข้ามาในเขตโทษคิมมินฮยอกเทคตัวขึ้นหม่งเช็ดบอลพุ่งมาเข้าทางสุภชัยใจเด็ดที่วิ่งมาจากด้านหลังได้หม่งบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ดังกล่าว นาทีที่ สี่สิบเจ็ด คิชีเอสซีไล่ขึ้นมาเสมอ สองถึงสอง จากจังหวะที่รุสลันมินกาซอเปิดบอลทางซ้ายเข้ามาในเขตโทษมิคาเอลได้หม่งบอลจ่อๆเข้าประตูไป นาทีที่ แปดสิบสี่ บุรีรัมย์ขึ้นนำ สามถึงสอง จากจังหวะที่ศศลักษณ์ไหประโคนเปิดบอลโค้งจากฝั่งซ้ายเข้าไปในกรอบเขตโทษลอนซาน่าดุมบูยาหม่งบอลลงพื้นเด้งเข้าประตูไป จบเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะคิชีเอสซีไปด้วยสกอร์ สามถึงสอง สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหลือโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกับขอนแก่นยูไนเต็ดในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามช้าง อารีนา นี่เป็นอีกข่าวจากช่องของเราจนกว่าจะถึงวิดีโอถัดไปเปิดใช้งานกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับวิดีโอโดยตรง